สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะพาคุณลูกค้านะคะ มารับชมกับ Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าจะได้แบบพิเศษสุดๆเลยค่ะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ วันนี้เราจะจัดโปรโมชั่นลูกค้าสามารถออกรถได้ในราคาเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พลอยจะพาคุณลูกค้าไปชมรถทั้งภายนอกและภายในกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาชมรถจริงได้ที่ศูนย์ บี เอ็ม Bypass นะคะ ชั้น สอง ค่ะ ฝ่ายยุทธยุทธคานะคะ เป็นรถใช้แล้วนะคะ ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะดูรถนะคะ แวะมาดูได้ค่ะ ติดต่อพลอยได้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนี้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ